นุชตัดสัจจา ต่อมาได้ตกทอดถึงคุณกำพลตัดสัจจานะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นพญาคชสารปูนปั้นนะครับเป็นช้างปูนปั้นที่เชือกใหญ่ที่สุดนะครับ นะครับสามารถเดินลอดท้องช้างได้นะครับ และรอบ สิบห้านาฬิกานะครับ คนไทยนะครับโปรโมชั่นนะครับบัตรคนละร้อยบาทนะครับ ขวามือนี้จะเป็นบอนไซนะครับโดยใช้ต้นสนใบพาย นะครับมาทำเป็นบอนไซส่วนด้านหน้านะครับทางซ้ายมือนะครับในกระถาง ทางต่างที่จะเป็นพันไม้อากาเว่นะครับ ด้านหน้าทางซ้ายมือเรานะครับอันนี้จะเป็นต้นปาล์ม เขาฤาษี นำเข้าจากประเทศคิวบานะครับส่วนด้านหน้าเราจะเป็นหุบเขาบก ตกแต่งคอลเลกชันด้วยต้นเชิญชมชนิดต่างๆที่โชว์ราก โชว์กิ่งนะครับและโชว์ดอก ด้านล่างนะครับของหุบเขาบงนะครับอันนี้จะเป็น ปงญี่ปุ่นนะครับ ส่วนที่อยู่ติดกำแพงนะครับจะเป็นปงสีเงิน ซึ่งปงชนิดนี้นะครับมีความเจริญเติบโตช้านะครับซึ่งหนึ่งปีนะครับ จะมีความเจริญเติบโตแค่เซนเดียวนะครับ ส่วนซ้ายมือเห็นในกระถางแปลกๆนะครับวันนี้จะเป็นต้นมะกอกโอลีฟที่มีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับ ครับด้านหน้าเรานะครับขวามือนี่จะเป็น ไดโนเสาร์มาสคอตหรือที่ท่านประธานตั้งชื่อว่าเด็กบ้านนอกนะครับ ครับจะมีตัวเล็กๆอีกหลายตัวนะครับผมนะครับที่เขียนว่าเด็กบ้านนอกนะครับ ครับขวามือนี่จะเป็นบอน จะเป็นต้นแส้หางม้านะครับซึ่งเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง นะครับ หรือมีชื่อชื่อชื่อหัวโตนะครับนี่จะเป็นพระแนกทอง ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สวนนงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าสวนนงนุชเมื่อครั้งเริ่มเปิดสวนนงนุชใหม่ๆยันมาเจ็ดปีหลังได้เปลี่ยนที่ทำการ บริเวณนี้เลยเปิดเฉพาะให้ลูกค้าที่เข้ามาพักและสัมมนา สวนนงนุชนะครับมีสวนสวยๆด้วยกันทั้งหมดสี่สิบกว่าสวนมีห้องพักสไตล์ต่างๆไว้คอยต้อนรับทุกท่าน นะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นเล็กไซด์วิลล่าตึกหนึ่งจะมีสี่ห้องห้องหนึ่งพักได้สองคนพร้อมอาหารเช้า ขวามือจะเป็นเล็กไซด์วิลล่าตึกถัดจากเล็กไซด์วิลล่าจะเป็นนงนุชรีสอร์ทพร้อมอาหารเช้าเช่นกันนะครับด้านในจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ของเรามีสัตว์ปูนปั้นทั้งหมดร้อยกว่าชนิดนะครับ นะครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ของหนูๆนักศึกษาทุกคนนะครับ สัตว์ของเราอายุยืนทุกตัวนะครับนะครับไม่ต้อง นะครับ เลี้ยงดูง่ายนะครับไม่ต้องให้อาหารนะครับผมนะครับไม่ต้องผ่านปศุสัตว์นะครับ ขวามือนี่จะเป็น จุดชมวิวนะครับจุดชมสวนนะครับจุดที่สองนะครับซึ่งมีสวนกระถางสวนกล้วยไม้สวนสับปะรดสีนกแก้วมาคอนะครับด้านหน้านี่จะเป็นจุดที่ให้อาหารปลาช่อนยักษ์ นะครับ ซึ่งมีขนาดลำตัวยาวประมาณสองเมตรหนักร้อยกว่ากิโล ถัดมาจะเป็นสวนไม้ดัดไทยนะครับที่นำต้นข่อย มาดัดเป็นรูปชามคว่ำชามหงาย ส่วนด้านหน้าขวามือเรานี่จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เราใช้หินสีจากแม่น้ำโขงนะครับมาประดับเป็นรูปภาพต่างๆ ครับซ้ายมือก็จะเป็นสวนน้ำตกนะครับสองข้างทางก็จะเป็น อ่าครอบครัวยีราฟที่ยืนคอยต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการในสวนนงนุช ส่วนซ้ายมือเรานี่จะเป็นตึกมดนะครับมดก็จะเปรียบเสมือนพนักงานในสวนนงนุชทุกท่านนะครับที่มีความขยัน สามัคคีเชื่อฟังผู้นำนะครับทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนซ้ายมือนะครับวันนี้จะเป็นสวนอิตาลีด้านบนจะมีศาลท่านท้าวมหาพรหมประดิษฐานนะครับ ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นสวนรถ ด้านบนจะมีรถสวยรถหรูรถแปลกของท่านประธานจอดโชว์อยู่มีคาเฟ่แมวด้วยนะครับ สามารถเดินเข้าชมได้อยู่ในห้องกระจกติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ถัดมาจะเป็นสวนรวมพันไม้ นะครับด้านในจะตกแต่งคอลเลคชันด้วยรูปปั้นแมลงเล็กๆต่างๆส่วนซ้ายมือนี่จะเป็นการจัดสวนแบบแนวตั้งนะครับจะมี กิ้งก่านะครับแล้วก็มีพันไม้อากาเว่นะครับเป็น location ส่วนสะพานที่ท่านเห็นจะเป็นสะพานสกายวอล์กท่านสามารถเดินชมสวนนงนุชในมุมสูงได้เป็นระยะทางห้ากิโลเมตร ซ้ายมือจะเป็นสวนบอนไซหินแกะสลักเลขห้า เลขเก้าซึ่งมีความหมายถึงความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับ
เยอะแยะค่ะ
จะใช้ลำต้นแก้วมังกรนะครับเป็นรากน้ำเลี้ยง เสียบยอดด้วยตะบองเพชรลักษณะต่างๆและตะบองเพชรหัวสีชนิดต่างๆซึ่งมองดูแล้วจะคล้ายๆกับทุ่งทิวลิปนะครับ สองข้างทางนะครับในกระถางจะเป็นพันไม้อากาเว่กับพันลิ้นแม่ยาย เดี๋ยวรถเลี้ยวซ้ายสังเกตทางซ้ายมือนะครับจะสวยงามมากคล้ายๆกับทุ่งทิวลิปนะครับ ครับถ่ายรูปได้นะครับผม
สุดยอดสุดยอด
นะครับ
สุดยอดสุดยอด
พระราชพิธีรัชกาลที่เก้านะครับ ถัดมาจะเป็นโกศลชนิดต่างๆซึ่งของเรามีทั้งหมดสามร้อยสิบสามชนิดด้วยกันนะครับ ครับสองข้างนี้จะเป็นคอลเลกชันของสับปะรดสีนะครับส่วนในกระโจม กับในกระถางซ้ายมือเรานี่ครับจะเป็นบอนสี ซึ่งบอนสีนะครับ ของเรานะครับตอนนี้กำลังรวบรวมบอนสีที่มีทั้งหมดนะครับ จะให้มีทั้งหมดทุกสายพันธุ์นะครับ ตั้งแต่สองกระโจมนี่นะครับจะเป็นบอนสีที่ทางสวนนงนุชนะครับได้ทดลองผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ สีอาจจะแตกต่างไปจากชนิดอื่นๆหรืออาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ด้านหน้าเรานะครับวันนี้จะเป็นเนอร์เซอรี่บอนไซนะครับ บอนไซนะครับรากสูงๆที่ท่านเห็นนะครับ อันนี้จะเป็นบอนไซ รากเขย่งหรือมีชื่อเป็นทางการว่าบอนไซแพมม่านะครับ ซ้ายมือก็จะมีต้นคริสติน่าต้นสนมังกร ด้านหน้าคือต้นโมกด่างทองเสียบยอดนะครับ เรานำพันไม้ชนิดต่างๆนะครับมาทำเป็นบอนไซ อย่างเช่นต้นมะกอกโอลีฟนะครับ อายุร้อยห้าสิบปีนะครับ ต้นช้อนทอง ต้นสนใบพายต้นเฟื่องฟ้านะครับต้นมะขาม ต้นนีออนนะครับ หูกระจกแคะนะครับต้นตะโก ต้นข่อย ที่ท่านเห็นต้นมะขามนะครับอันนี้จะเป็นมะขามย้อย นะครับ ประเทศที่ปลูกมะขามย้อยได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมีประเทศเดียวในโลกนะครับคือประเทศอินเดียเรานำพันธุ์มาจากประเทศอินเดียนะครับมะขามย้อย ด้านล่างนี้จะเป็น มะขามเทศด่าง นะครับบอนไซก่อหินที่ท่านเห็นนะครับอันนี้จะมี นะครับกว่าจะทำสำเร็จแต่ละต้นนะครับใช้เวลา ห้าถึงสิบห้า ปีนะครับ ถุงดำๆซ้ายมือนี่กำลังจะทำบอนไซก่อหิน ถัดมานะครับจะเป็นเนอร์เซอรี่เรือนไม้ภายใน ซึ่งบริเวณนี้นะครับ จะเป็นพันไม้หายากพันไม้ราคาแพงนะครับ เพราะเป็นพันไม้ด่างชนิดต่างๆอย่างด้านในนี่จะเป็นหมากแดงใบด่างนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เราเห็นนี่จะเป็นต้น ฟิโรก้านส้ม ฟิโรก้านส้มนะครับ ถ้าเป็นใบด่างใบด่างนะครับขอโทษจะตกอยู่ก้านละแสน ครับ สองข้างนะครับจะเป็นพันไม้ที่ช่วยในระบบนิเวศนะครับ อย่างขวามือนี่จะเป็น ฟิโร ฟิโรใบผักชีฟิโรรวยทรัพย์นะครับฟิโรวิลเลียมฟิโรใบมะละกอนะครับ ส่วนใบยาวๆนี่จะเป็นฟิโรใบพาย พันไม้ด่างนะครับของเรามีทั้งหมดสามร้อยกว่าชนิดบางชนิดเรามีจำหน่ายที่การ์เด้นเซ็นเตอร์ นะครับ ส่วนขวามือเรานะครับอันนี้จะเป็นพันไม้ยอดฮิตที่เรารู้จักไม้ด่างกันมาตลอดนะครับว่า
ครั้งที่สองค่ะ มา ครั้งที่สองแล้ว นี้มา ใหญ่ขนาดนี้ พยา